ธารณสุขเตรียมตั้งงบประมาณซื้อเข็มฉีดยาแจกผู้ติดยาเสพติดนะคะ ก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมค่ะ แทนที่จะเป็นการลดอัตราการติดเชื้อ กลับจะกลายเป็นการส่งเสริมให้มีผู้เสพยาเสพติดเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า วันนี้ค่ะทีมข่าวห้องข่าว NBT ได้ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการปัญหาเอดส์แห่งชาติ ได้รับคำยืนยันว่า ขณะที่คนกลุ่มนี้พวกเขายังไม่สามารถเลิกยาเสพติดได้อย่างเด็ดขาด พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการบำบัดด้วยการฉีดสารทดแทนยาเสพติด ติดตามจากรายงานค่ะ กลุ่มผู้ใช้สารเสพติดแบบฉีดเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งมักจะมีการแลกเปลี่ยนเข็มฉีดยา หรือใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน นับเป็นกลุ่มที่มีโอกาสติดเชื้อ HIV มากที่สุดในประเทศไทย คิดเป็น25% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่
Instead,
ทั้งหมด
his day is organized around one simple goal:
ขณะที่คนทั่วไปมีอัตราการติดเชื้อเพียง 1% เท่านั้น
find a heroin fix.
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการปัญหาเอดส์แห่งชาติยอมรับว่า 20 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบความสำเร็จในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ในประชากรทุกกลุ่ม ยกเว้นกลุ่มผู้ใช้สารเสพติดแบบฉีดที่มีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้น ตามยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์แห่งชาติ กลุ่มดังกล่าวจึงเป็นเป้าหมายหลักที่ทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันลดอันตรายจากการติดเชื้อ HIV อย่างเร่งด่วน โดยการแจกเข็มฉีดยาที่สะอาดให้กับผู้ติดสารเสพติดแบบฉีด เป็นหนึ่งในมาตรการลดอันตรายจากการติดเชื้อ HIV ในกลุ่มผู้ใช้สารเสพติดที่ได้รับการยอมรับจากองค์การสาธารณสุขทั่วโลก
จริงๆประเทศไทยประสบความสำเร็จมากเป็นที่ยกย่องนะในเรื่องลดการติดเชื้อ HIV ทั่วโลกนะครับแต่ยกเว้นอยู่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ที่ประเทศไทยลดการติดเชื้อ HIV ไม่สำเร็จ นะครับก็คือกลุ่มผู้ใช้ยา เสพติดชนิดฉีดนะและในคนที่ใช้สารเสพติดเนี่ยเขาแบบฉีดเนี่ยนะครับเขาบางคนเนี่ยเขาติดเชื้อ HIV เมื่อเขาใช้สารเสพติดเนี่ยแล้วก็เขาก็จะไปคือวิธีการคนที่ใช้ยาเนี่ยเขาก็จะแลกเปลี่ยนเข็มกัน นะครับเขาก็จะมีกลุ่มมีอะไรในการที่เขาใช้ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการแพร่ระบาด ได้อย่างรวดเร็ว
ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขของไทยได้รับงบประมาณการซื้อเข็มฉีดยาจากกองทุนโลกสำหรับการฉีดสารเมทาโดน ซึ่งเป็นสารทดแทนยาเสพติดให้กับผู้ติดสารเสพติดแบบฉีดที่เข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาประมาณเกือบ 6,000 คนทั่วประเทศ แต่ในอีก 2 ปีข้างหน้า เนื่องจากประเทศไทยหลุดพ้นจากการเป็นประเทศยากจนแล้ว จึงจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนโลกอีกทำให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมของงบประมาณปี 2559 มาทดแทนในส่วนนี้
ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในสถานะที่เรียกว่าภาษาของ World Bank ก็คือว่าเป็นประเทศที่ ก้าวหลุดพ้นจากประเทศยากจนเป็น upper middle income country เนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนโลกได้ในอีก2 ปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็จึงเป็นที่มาว่า รัฐบาลเองเนี่ยคงจะต้องพึ่งพาตนเองในการที่จะสนับสนุนการดำเนินงานแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการปัญหาเอดส์แห่งชาติยืนยันว่าแนวคิดการจัดหาซื้อเข็มฉีดยาสะอาดให้ผู้ติดยาเสพติดไม่ได้เป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้ติดยาเสพติดแต่อย่างใดแต่เพราะคนกลุ่มนี้ไม่สามารถเลิกยาเสพติดได้อย่างเด็ดขาดจึงต้องมีการบำบัดแบบค่อยเป็นค่อยไปควบคู่กับการใช้สารทดแทนยาเสพติด